สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสิริพิชญ์เสียงยิ่งนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งโรงเรียนพระแก้ววิทยา ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาทำการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในเรื่อง การหาส่วนเบี่ยงเบนค่าเฉลี่ยค่ะ ค่ะ ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยนะคะ ตัวย่อก็คือ เอ็ม ดี ค่ะ ค่ะ เรามาดูสูตรกันเลย สูตรมีอยู่ว่า เอ็ม ดี เท่ากับซิกมาค่าสมบูรณ์ของ xi ลบ x bar ส่วนด้วย n ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างมีอยู่ว่า จงหาส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยจากข้อมูลต่อไปนี้ค่ะ จากโจทย์นะคะกำหนดให้ก็คือ ห้า สิบสอง สิบแปด สิบ สิบสี่ และ สิบสาม ค่ะ ค่ะ จากสูตรเมื่อกี้นะคะก็คือ เอ็ม ดี เท่ากับซิกมาค่าสมบูรณ์ของ xi ลบด้วย x bar ส่วนด้วย n ค่ะ ซึ่งเราจะยังหา เอ็ม ดี ไม่ได้นะคะ เพราะเรายังไม่ทราบ x bar ค่ะ ดังนั้นเราก็มาหา x bar กันเลยนะคะ ค่ะ สูตรในการหา x bar นะคะ ก็คือ x bar เท่ากับซิกมา x ส่วนด้วย n ค่ะ เราก็มาแทนค่ากันเลยนะคะ ค่ะ x bar เท่ากับซิกมา x ค่ะ ค่ะซิกมา x นะคะซิกมา x ก็คือจำนวนพวกนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ เราก็นำจำจำนวนนี้นี่แหละค่ะ มาบวกกันนะคะ ก็จะได้ ห้า บวก สิบสอง บวก สิบแปด บวก สิบ บวก สิบสี่ และบวก สิบสาม ค่ะ ส่วนด้วย n ค่ะ n n ก็คือจำนวนนี้นี่แหละค่ะ ค่ะจำนวนนี้ทั้งหมดก็คือ หก นะคะ ค่ะ ต่อไป เราก็ มาทำการบวกกันนะคะ ค่ะ เราก็นำจำนวนนี้ทั้งหมดนะคะ บวกกันค่ะ เมื่อเราบวกกันแล้วก็จะได้ x bar เท่ากับ เจ็ดสิบสอง ส่วนหก ค่ะ เจ็ดสิบสอง ส่วนหก ค่ะ พอเรามานำมาหารกันแล้วนะคะ มันก็จะได้ สิบ สอง ค่ะ ดังนั้น x bar ก็จะเท่ากับ สิบสอง นะคะ ค่ะ เมื่อเราได้ x bar กันแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการหาส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยกันเลยค่ะ ค่ะ จากเมื่อกี้นะคะ เราก็เขียนโจทย์เมื่อกี้นะคะที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ก็จะมี ห้า สิบสอง สิบแปด สิบ สิบสี่ และ สิบสาม ค่ะ ค่ะ เราก็มาแทนสูตรกันเลย ค่ะ จากสูตรเมื่อกี้ของเรานะคะ ก็จะเป็น เอ็ม ดี เท่ากับ ซิกมาค่าสมบูรณ์ของ xi ลบด้วย x bar ส่วน n ค่ะ เมื่อเราแทนสูตรกันลงไปแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการหา เอ็ม ดี กันเลยนะคะ ค่ะ เรามาแทนค่าลงกันเลย ค่ะ เรามาแทนค่าลงกันนะคะ ก็จะได้ ค่าสมบูรณ์ของ ห้า ลบ สิบสอง สิบสอง นะคะ ก็คือ x bar ที่เราหามาได้เมื่อตะกี้นี้นะคะ ค่ะ ก็มาบวกด้วย สิบสอง ลบ สิบสอง บวก สิบแปด ลบ สิบสอง บวก สิบ ลบ สิบสอง บวก สิบสี่ ลบ สิบสอง แล้วก็มาบวกตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือ สิบสาม ลบ สิบสอง ค่ะ ค่าทั้งหมดค่ะ ก็ส่วนด้วย n n ของเราก็คือ หก นั่นเอง ค่ะ ดังนั้นเราก็นำมาลบกันเลยนะคะ นำจำนวนพวกนี้มาลบกันนะคะ ก็จะได้ ห้าลบสิบสอง ก็จะได้ลบเจ็ดนะคะ ค่าสมบูรณ์ของลบเจ็ดก็คือ เจ็ด ค่ะ แล้วก็มาบวกด้วย สิบสอง ลบสิบสอง ก็จะเหลือ ศูนย์ บวกด้วย สิบแปด ลบสิบสอง ก็เหลือ หก บวกด้วย สิบลบสิบสอง ก็จะเหลือลบสองนะคะ ค่าสมบูรณ์ของลบสองก็คือสองค่ะ แล้วก็มาบวกด้วย สิบสี่ลบสิบสอง ก็จะเหลือสองนะคะ แล้วตัวสุดท้ายนะคะ สิบสามลบสิบสอง ก็คือหนึ่ง ค่ะ แล้วก็มาส่วนด้วย n n ของเราก็คือหกค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแผ่นต่อไปนะคะ ค่ะ เราก็มาแทนค่ากันเลยค่ะ ก็จะเท่ากับ เจ็ดบวกศูนย์บวกหกบวกสองบวกสองบวกหนึ่งนะคะ ก็จะเท่ากับ สิบแปด ค่ะ สิบแปด ก็จะหารด้วยหกนะคะ ค่ะ สิบแปด หารหกนะคะ ก็จะเท่ากับสาม ค่ะ ดังนั้น เอ็ม ดี หรือค่าส่วนเบี่ยงเบนค่าเฉลี่ยนะคะ ก็จะเท่ากับสามนั่นเอง
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะ ก็ขอจบการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ ในเรื่องการหาค่าส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ ดิฉันก็หวังว่าวิดีโอคลิปนี้นะคะ จะมีประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ